อีคุระได้ปากเข้ามาเซนเนอร์เลโซ เลโซครับถอยได้เปล่ายิงไฟสวิตแปะเข้าไปเลโซลูชันตายผมเจอไฟเผาเอเชียผมวางไฟอย่างแม่นเลยฮะ โรยสวอม และตัวของ วางซายัก ชูกุชิปาดเข้ามาผมไพมอสเปเหยียบลงไปเลื่อนคอยฟ้าไว้ว่าอะไรบาเดไซฟ้าลงต่ออีคุระได้ปาดมาทางด้านอิสเนีย โอคุชิมาดาวคุณพอยึด ลิสแนนเปิดไปสับยับต่อด้านในเอา
หวดลีสงับเฟส
แยกล่างเปิดบล็อกไว้ด้านมิกกี้เปิดอิงเซลครับสวนมาโซโล่โซโล่ตายเปล่ามิกกี้โยกถอยออกครับผม อันตีครับคูดาวทางด้านโอของลิสแนนจับยกเทเลกริซินมาตีใส่โซโล่โซโล่ตายครับผมแล้วก็ปั๊มขวดถอยมาเหมือนกันแท็งทาวเวอร์ไปได้ครับผมสกอร์เป็น 3-1 ครับทางด้านทีม Liquid กับด้านทีมเวอร์ตันโปรฮะ ย้อนกลับมาฟาร์มต่อโรลลิ่งทันเดอร์ครับ เลสลูชั่น ชูกุชิเข้ามาปาดครับบาเดไซป้าลงต่อที่อินเดียจะวับกลับไม่ได้ผมโนวันตีผ่านเข้าไปสกอร์เป็น 3-2 ครับ ซายากเรดแบนครับเอ็กโซมา ตอนปรับ ปาเข้าไปอย่างนี้ผมทางด้านโนของความว่าเกาะครับเรียบร้อยฮะกัดเต็มเต็มไพมอสปริงเหยียบลงมาผมจะลากเรียลากไม่ได้ผมซ้อนเข้าจิ้มเข้าไปนี่อินเนียอินเนียเจอโรยบาโยกลงไปแล้วอารีนาเอาบัตรมาตอนง้างมาจะสเปียร์แบบสายยาผมเจอมาเดนไซแล้วบูคองมาผ่านเขามาย้ำอีกทีครับไทยกาผมยืนในบูคองโดนหวดตายคู่ไปครับกับอินเนียดับเบิลคิวด้านโนวันแล้วนี้ โดนไล่ตามไพมอสปริงหนึ่งไว้ที่ด้านบ็อกซี่บ็อกซี่ตามผมเจอเลยโซสวอตบัคเคิลใส่เข้าไปเต็มหน้า เปิดมานี่ครับผมยิงสเปลระเบิดใส่เข้าไปที่ด้านโดของฝั่งไลแคนไลแคนคอยป้าตายฮะ ยิงเข้าไปยัดครับผมจับยกมาในวันนี้เลโซตายแอสเซลเซฟของเนนมิกกี้ครับ บาเลไซฟาดลงครับผมแล้วก็ตีย้ำต่อที่ทางด้านของอีสเนียอีกรัดได้ผมปาดไปโปรสวอมครับ ชิดขอไปก่อนครับทางด้านของฝั่งอีสเนียเปิดซูเปอร์ว่าไว้ครับผมจับยกเทเลกันที่สเปียร์ยัดลงต่อที่ด้านอารีนาอารีนาไข่มาเต็มเลย วัสเปนได้เป็นเดโซต่อ จับดึงคืนกันไว้ผมเลสลูชั่นตายครับดอมิเนติ้งครับของด้านมิกกี้ ไล่บีบกดดันต่อเนื่องฮะ ยึดไปไปลงไปที่ด้านสโลสโลตายครับผม เปิดมาได้เร็วครับไทยครับ นี่คือจะบวกกันเกรนี่สมเฟดปาดไปไทยครับถอยไปก่อนด้านล่างนี้ชูชิออกมาซายามังกี้คิงกระโดดมาประเด็นไซฟ้าลงแล้วบุกของมาผมสลากกระโดดมาจ้วงย้ำต่อที่ไทยกาไทยกาไม่ลาดผมไปชนุแดนสอยออกไปจากอารีนาได้ครับทางด้านมาในข้อผิดไปหน่อย ชูชีมาบอลไซฟาดลงต่ออีกทีผมเปิดซอมอัดหน้าเข้าไปผมบ็อกซี่ตายฮะ มิกกี้
Oh, I feel better already.
เดโซแล้วจะออกเป็นด้านอากานิมต่อครับจับก๊อปปี้สกิลมาบอลไซฟาดอยู่ไอดิสมิเลตอัดหน้านั่นตัวของโนวันโนวันพยายามแปลงร่างหนีไม่ได้ครับผม ด้านล่างนี้ก็แปะลงไปไทยกาลีน่าบัตรสวนมาต่ออีกที ก็รีบูไปซ้ายอย่างนี้โยกซ้ายขวาผมล่อซื้อสกิลเสียลีน่าบัตรไปฟรีครั้ง ใน timing นี้ ลีน่าบัตรก็คูลดาวน่าจะไวครับ เอจินหมดกันไปทางด้านโอของทีม Liquid สวอนโคจีไปที่ตัวของฟินิกซ์ครับผมแล้วมีการซื้อเกิดมาไทยกันวอลซับเยี่ยมอลงไว้ที่ด้านสโลและสโลจะตายเปล่าฝั่งนั้นด้านนี้สโลไปไม่รอดผมส่วนเลโซก็ตายเหมือนกันเจอจับล็อกไว้ถึงหน้าโดของมิกกี้ครับผมวอลสปินเองไล่กันเข้ามากันนั่นสลัก ถอยไม่ได้เอาแล้วเปิดดักแผ่นไปแล้วก็รีกุปกลับมา จับล็อกไปนี่ไล่แค่ผมเดินออกเปล่าอีกเสือระเบิดมาทีปล้นสอบเข้าไปผมมาในใส่ฟ้าลงยับต่อเรียบร้อยผมนั่นคอยฟ้าเดินหน้าสโลว์ผมตายไปเปิดมาปาดไปแล้วลีสแนนมาหน้าโนของสลากไม่เราผมดับเบิลคิวเล่นมิกกี้ฮะบีบีเปิดไว้ผมโนวันบูมของมานมาครอบยับต่อและนี่ครับใส่โคนขึ้นเยอะกันต่อไปโรลิงกันเดอร์ได้หรือเปล่าเปิดซูเปอร์ว่าไว้อีกทียิงไข่ระเบิดไข่ได้ไหมอารีนาบัตรครอบไปก่อนสเปียร์เข้าไปที่นั่นใส่อยากตายผมต่อคอมโบมาสวนครับทริปเปิลคิวก็นั่นมิกกี้ผม แอสตอเซเปิดไว้อีเทอร์ดึงหน้ามาต่อที่สลาผมแอสตอเซปาดที่สโลตายครับแล้วถอยมามิกกี้พิมเพล มายิงหน้าโนของเฮดนั่นเองฮะถอยออกมันได้19-12 ครับ บาเดไซฟาลงแล้วนี้พายบอลสเปนเกียร์มายับต่ออีกแล้วรอบเล่นรูบิก อ้อมออกไปต่อทางด้านไทกะโยกกันไป BKB ของถอยมาโนวันอีกครั้งได้ปาดครับทางด้านของอินเนีย ครับโดนชนต่อเนื่องเรื่อยๆผมโนวันตายผมเลยแค่ใดก็มาฮะเลโซจะถอยบอกเลโซจะวาร์ปไม่พ้นครับผมเจอลีสแนนจากทางด้านมิกกี้ไปบียอนกอนไลน์ครับผม ตามไหลกันมาแอสโซเซฟแล้วก็ลีสแนนทางด้านสโลตายคิลลิ่งสปรี อ้าว อีแกโดนสเปียร์ผมเหลี่ยมของบ็อกซี่มาเต็มครับเรียบร้อยฮะเลโซเผลอไปหน่อย บาเลไซฟ้าลงที่คอยฟ้าผมมีชีตปั๊มอยู่นะโรลลิ่งเทอร์อัดเข้าไป2แล้วก็โรลลิ่งเทอร์อัดได้ทันหรือเปล่าผมเอาโซโล่ผมเจอซัมมอนผมกัดตายไปครับผมต้องเคลียร์ซัมมอนแนวหลังหรือเปล่าบูคองมาน่าจะต้านไม่อยู่แล้วเปิด BKB ใส่เลยแล้วกันแอสโซเซฟถอยมามิกกี้ BKB ยังไงต่อดิซิมเลตครับโผล่เข้าไปครับตีใส่ไปโนวันตายผมเจอแก๊งซัมมอนเนอร์ฮะ ดับเบิลคิวนั่นคอยฟ้าผมและนี่อารีนาบัตรเปิดมาย้ำต่อฮะบ็อกซี่หาเหลี่ยมในการเข้าชนสเปียร์อัดมาแบบนิ่มๆครับผมเรียบร้อยผม ILT นะไม่อยู่ แอสเตลไปต่อผมลิสแนนนะครับทางด้านของฝั่งนี้โดนปาดสองไปครับสลากโดนจับยกมาต่อทามแหลมช่วยด้วยสลากไว้ได้ผมและนี่วูคองมานเปิดมาก๊อปปี้วูคองลูบิกสวนไปฮะ วูคองบิกโอ้โหไทยกากก๊อปปี้ต่อเป็นแน่นของโรลลิ่งเดอร์อีกครั้งได้ป่าเข้าย้ำอีกทีผมไล่นั่นเลโซสปีอาร์เดอร์โซโล่ครับเข้าคอไปก่อนพยายามจะล้วงแนวหลังครับโนวัน วูคองกมานเปิดไว้โรลลิ่งมาต่อครับรูบิกแล้วกดโกเซปเตอร์ถอยมาได้บอลชูกุชิผ่านมาซายาไล่แล้วรูบิกก่อนเปลี่ยนสวามาฮะและนี้ตัวของฟินิกครับผมโดนล่าโดนล่าเลโซครับผมไล่ตีไว้อ้าวหูใส่เลนสามมาอีกทีครับผมถึงหน้าโดของเบกกี้ครับพีกบีเปิดไล่หัวย้ำต่อก็รีบุมปาดเข้าไปหัวซันเลครับผมละลายได้โนวันตายไปครับนี่ทางด้านตัวของฝั่งเลสลูชั่นไม่รอดบอกคอยคว้าข้าไปแล้วจีจีเวลรี เวอร์เดอร์โปรพ่ายไปครับในเกมแรกครับทีม Liquid ชนะไป ฉายาเทพเกมแรกฮะทีม Liquid รักษาสถิติครับแต่ว่าก่อนหน้าเจอหมีน้อยส่งลงมาสายล่างเจอกับหมีใหญ่ใช่ไหม ทีม Liquid Victory จบใน timing นาทีที่ 35 แต่ต้องบอกได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยทางด้านตัวของ วอยสปีดเนี่ยรวยมากครับผมเราก็แก๊งนะครับจัดการได้ทุก timing เลยฮะ เพราะ cooldown loop มันหมุนไวใช่ไหมของ Assault Step ผม